เหม็น
เป็นยังไงมั่ง
เหม็น Oh no!
ไหนอะ ไหน มาให้ดู สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องยากิยูกิ channel นะคะ วันนี้แม่จะมาแกล้งลูกนะคะ แต่จะแกล้งด้วยวิธีไหนและแกล้งสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามแม่กันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์นะคะ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่จะเริ่มภารกิจกันเลย ตอนนี้สถานที่ของเราก็เตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ รอแค่ หลอกลูกออกมาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะว่าแม่จะทำสำเร็จหรือเปล่า อันนี้นะคะ คือขี้ปลอมที่แม่เตรียมไว้นะคะ และนี่แม่กำลัง เดี๋ยวรอน้องออกมาเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไป เออ ใบเดียวก็ได้ลูก รู้ได้ไงอะ รู้ได้ไงแม่พี่ ใช่
ไม่ใช่แม่ปวดท้องแม่ นั่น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 
พี่กี่ดูตูดดิ ดูตูดให้แม่หน่อย
นั่นไง
เปื้อนหรือเปล่าลูก
แม่ แม่มันเลิกไปได้กี่กี่กัน เอาไปเลย
ล้างตรงนั้นเลยลูก เปล่าลูก พี่กี่จะล้างมือ พี่กี่ไปเช็ดมือก่อนแล้วรอบน้องก่อนพี่กี่มาช่วย
นูเทลล่าเหรอแม่ เห็นแบบแรกนึกว่านูเทลล่าเห็น
พี่กี่เดี๋ยวไปล้าง เป็นยังไงมั่ง
เหม็น น้ำจิ้มแม่เหรอ ฮะ
อึ
แม่นูเทลล่าช็อกโกแลตหรือแม่เอาช็อกโกแลตมาละลายมาเป็นก้อน
ไม่ใช่ขี้จริงลูก <laughs> ขี้จริงแม่ผสม
ไม่เชื่อ ขี้บ้าอะไรมด ไม่ขี้บ้าอะไรมดตอมขนาดนั้นด้วยโอ้
ไหน มีมดด้วยเหรอ <laughs> ใช่
เปลี่ยนชุดเลยเนี่ย
ฮะ
พี่
จริงเหรอ ไหนอะ ไหน มาให้ดูให้แม่หน่อย มาดูให้แม่ก่อนตรงไหน เอาไว้ไว้
No!
อะไรอะ ที่อะไร ไปล้างเลย ไปล้างเลย เฮ้ยต้องใส่ ไปล้างก่อน ล้างเลย เฮ้ยเพี้ยนไปล้างเลย
มันคืออะไร
มาเร็วมาล้างก่อน
Oh no!
อย่าลืมนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปละค่ะ